สปาเบนซ์พรีเมียมแพงไหมมีอะไรบ้างคลิปนี้คุณดูจบคุณจะรู้คำตอบได้เลยว่าแต่ละรายการมีอะไรบ้าง
ครับ
และใช้เวลาเท่าไหร่หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยรถของคุณจะสวยงามมากขนาดไหนจากการที่ช่างนัดชัดเจนเจ้าของอู่เบนซ์ VIP ได้ทำสปาพรีเมียมออกไปหลายคัน
อืม
มีหลายคนมีความสนใจมากเพราะว่าได้รถหลักหมื่นในราคาหลักล้านโอ้โหครับถูกอกถูกใจกันมากแล้วอยากจะรู้ว่าแต่ละรายการเท่าไหร่จึงเป็นที่มาของการทำคลิปตอบปัญหาในคลิปนี้และวันนี้เราจะให้ช่างนัดชัดเจนเจ้าของอู่เบนซ์
ครับผม ครับ
VIP นั้นมาบอกว่ามีอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่หลายรายการเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทีละรายการนะช่างนัดก็ชี้ตามจุดที่ผมพูดกันแล้วกัน
ได้ครับ
ซึ่งราคาที่เราจะแนะนำเนี่ยจะประกอบไปด้วยรุ่น W211 E 200 คอมเพรสเซอร์ก็ได้
อืม
ตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2009 W212 ตั้งแต่ปี
ครับ
2010 ถึงปี 2012 สี่ตาก่อน facelift นะส่วน W204 C Class ก็เช่นเดียวกันราคาจะอยู่ในราคานี้แต่ถ้าเป็น S Class SLK จะไม่ใช่ราคานี้
ครับ
ให้สอบถามหลังไมค์เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้จะโฟกัสที่
ใช่ครับ
W211 และ W212
ครับ
อ้าวลำดับแรกช่างนัด ไฟหน้า
อันนี้ไฟหน้านะครับผมก็ <coughs> ถ้าทางเราก็จะมีการทำการสปานะครับ เปลี่ยนเลนส์ใหม่นะครับให้ใสกว่าเดิมแล้วก็เช็คระบบสายไฟทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน ยางขอบไฟหน้านะยางขอบไฟหน้าไอ้ยางกันน้ำนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผม
ราคา 6,500 บาท
ใช่ครับ
ต่อมาเป็นสปาล้อก็คือทำสีล้อใหม่แหละ
อ่า
ครับ
ถ้าล้อจะเป็นการทำสปาเกี่ยวกับเรื่องสีถ้าเกิดว่ารถของท่านมีรอยเบียดมีรอยครูดนะครับผมหรือสีกระเทาะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะถอดทำสีใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะครับผม
ล้อเนี่ยจะเป็นขอบ 17นะครับประมาณ
ใช่
6,000 ถึง 8,000 บาท
ต้องอยู่ที่ขนาดไซส์ล้อด้วย
ในส่วนของล้อนะ ใช่ครับผมต่อมาก็จะเป็นสปาช่วงล่าง
ครับ ครับ
เวลาที่เราขึ้น3ขา
อืม
แล้วก็ถอดล้อเนี่ยตัวนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่มีการถอดล้อแล้ว
ถูกต้องครับ
3,000 บาท
ครับ
ต่อมาก็เป็นสปาห้องเครื่องยนต์เปิดห้องเครื่องยนต์นิดนึงสปาห้องเครื่องยนต์เนี่ย ประมาณ 5,000 บาท
ใช่ครับ
แล้วก็สปาภายในห้องโดยสาร 5,000 บาทสปาห้องท้าย 2,000 บาทคือในส่วนของการสปาเนี่ยทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทก็คือประกอบไปด้วยห้องเครื่องยนต์ห้องท้ายช่วงล่าง
อืม ใช่
รวม 15,000 บาท
ถูกต้อง
แต่ว่าในส่วนของเครื่องยนต์ก็คือไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะ
ครับ
คือทำความสะอาด ยกตัวอย่างให้ช่างชนะดูหน่อยว่ายกทำความสะอาดตรงไหนบ้าง
ถ้าเรื่องความสะอาดภายในห้องเครื่องนะครับผมก็จะเราก็จะไล่ตั้งแต่ รอบๆเครื่องก่อนเลยนะครับผมห้องเครื่องทั้งหมดเช่นทำตามซอกตัวถังอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำการ ขัดให้ทั้งหมดเลยคือจะไม่มีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่เลยนะครับทั้งหมดแล้วก็ ซอกด้านในช่วงบริเวณพวกซุ้มล้อแล้วแถวแถว แถวแถวบริเวณเครื่องถาดรองเครื่องนะครับผม ถาดแผ่นกั้นใต้ท้องเครื่องนะครับอันนี้เราก็ล้างให้หมดเลยนะครับ พวกคราบน้ำมันพวกอะไรเก่าๆเนี่ยเราจะทำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ คือออกมาเนี่ยจะต้องไม่มีฝุ่นไม่มีคราบอะไรเลยภายในห้องเครื่องยนต์รวมทั้ง ฝากระโปรงด้านในด้วยนะครับแผ่นกันร้อนต่างๆเราจะทำการฟอกให้ท่านหมดเลยนะครับผมคือต้องไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเก็บพวกคลิปน็อตอะไรที่มันหลุดหายไปเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ให้ครบ ให้มันเหมือนเดิมครบถ้วน
โอเค ทีนี้มาดูส่วนของภายใน
อืม
ห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารก็จะประกอบไปด้วยการฟอกเบาะซักพรม ดูดกลิ่นไม่พึงประสงค์ใช่ไหม
เนี่ย อันนี้ก็คือเลยง่ายๆเนี่ยอย่างคันนี้ดูครับจะมีคราบเนี่ยคือทุกคนเนี่ยที่จะขึ้นลง Mercedes เนี่ยส่วนมากโดนหมดไม่แผงประตูก็ชิ้นนี้นะครับกาบบันไดนี้นะครับอันนี้เราทำการ ฟอกให้ใหม่ทั้งหมดคือออกมาจะต้อง เอาจุ๊บเลยนะครับแล้วก็เบาะ จะทำการฟอกนะครับ พวงมาลัยฟอกให้ใหม่นะครับผมไอ้อันที่ลอกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าจะไปในแนวทางไหน
ครับ
เนาะแล้วก็ตรวจเช็คพวก ไอ้ที่เปิดปิดต่างๆใช้งานได้ไหมนี่อย่างพวกม่านบังแดดอะไรเนี่ยรุ่นนี้ชอบเสียเราก็จะดูให้หมดนะครับ แต่ก็อันนี้ตรวจเช็คให้ด้วยพร้อมตรวจเช็คให้ด้วยว่ามีชิ้นไหนอะไรชิ้นไหนเสียนะครับ
ครับผม ถ้ากรณีหุ้มหนัง
อืม
พวงมาลัยใหม่นี่ประมาณ 5,000 ถ้าหุ้มหนังหัวเกียร์ก็ประมาณ
ครับ ครับ
2,500 คือบางคนอาจจะมีรสนิยมต้องการหุ้มใหม่ไง
ถูกต้อง
ส่วนปุ่มถ้าเป็น212นะปุ่มละ600 บาท
ครับ
ส่วนใหญ่212จะมีปัญหาเรื่องปุ่มเยอะแต่ 211แต่211จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ผมชอบลอก 211น้อย
ทีนี้ผ้าหลังคากรณี
แล้วก็ถ้าเกิดว่ากรณีผ้าหลังคาที่ว่าตกท้องช้าง
ตากล้องสมมุติว่า ผ้าหลังคานี่คือใช่ครับคือทั้ง21212 หลังคาบวมเขาเรียกนะ
อ่า ใช่
8,500 บาท
อ่า เพราะว่ากาวมันเสื่อมสภาพแล้วคือตกทุกคันนะครับผม
ครับ ต่อมาก็จะเป็นสปา VIP กระจกมีคราบหยดน้ำที่เราคุยเมื่อวานนี้
อืม เนี่ย เดี๋ยว
กระจกทุกบานรอบคัน
ถ้ารถที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยและยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย เวลาท่านล้างเนี่ยอย่างผมลูบฝุ่นออกเนี่ยยังไงก็ต้องมีคราบน้ำหลงเหลืออยู่แน่นอน แล้วคราบน้ำที่ติดกระจกเนี่ยโอ้โหฝังลึกเป็นอะไรที่เอาออกยากอันนี้เราก็ดูแลให้คือ
ครับ
ใสทุกบานแน่นอนนะครับผม
คือรอบคันพูดไงฮะส่วนที่เป็นกระจกทั้งหมดเลย
ใช่เนี่ย เนี่ยพวกคราบน้ำพวกอะไรที่ว่ามันฝังลึกอะครับ
ครับ
คือเราจะเคลียร์ให้ท่านหมดเลยนะครับผมอันนี้เราดู
ก็ส่วนนี้ก็มูลค่า 9,900 บาท
ใช่
ต่อมาก็เป็นหุ้มหนังเบาะคู่หน้าสมมติว่าลูกค้าต้องการหุ้มหนังคู่หน้าคู่หน้านี่
ถูกต้อง
25,000 คู่หลัง 25,000 แผงข้าง
ใช่ ครับ
3,500นี่คือจะได้รู้ราคาต่อชิ้นมันเท่าไหร่ไง ก็เท่ากับว่างานส่วนของหนังเนี่ย ประมาณ 50,000 บวกลบอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะครับท่านผู้ชมเป็นหนังแท้สเปคโรงงานนะ
สเปคเดิมโรงงานครับ
หนังแท้นะครับ
หนังแท้ครับ
ไม่ใช่หนังเทียมนะ
ไม่ใช่สเปคเทียบโรงงานนะคือแท้แท้โรงงาน
ใช่ครับย้ำคือหนังแท้ฮะ
คุยกัน
ครับ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ส่วนสีก็แล้วแต่ว่าร้านมีหรือไม่
ใช่
อันนี้ก็ว่ากันไปตามเคส by เคส
อ๋อมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
ครับ โอเคเนาะ
ครับ
ต่อมาก็เป็นในส่วนของห้องท้ายก็จะมีการสปาเช่นเดียวกัน ห้องท้ายก็จะมีหลุมยางอะไหล่พวกกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เข้าไปในห้องโดยสาร
อืม นี่
อันนี้ตัวอย่างในรถบ้านที่เป็นอย่างนี้แหละ
อ่าวานนี้เลย ก็ตาม พวก หลุมยางอะไหล่นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการ ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คพวกล้ออะไหล่ต่างๆแล้วก็ ตรวจเช็คลมยางทั่วไปนะครับแล้วก็พวกตามซอกตามอะไรก็จะทำความสะอาดทั้งหมด
ครับ ส่วนนี้ก็ 2,000 บาท
ครับ
แล้วก็ยางตัวนี้ฮะ เนี่ย ยางตัวนี้เวลาที่
อ๋อ ยางขอบฝาท้าย
เปื่อย ยางขอบไฟท้าย
อืม
นะครับก็ประมาณฝั่งละ 2,500
รุ่นนี้ชอบเสีย
โอ้ทุกคันฮะเปื่อยหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันแตกมันอะไรเนี่ยน้ำมันสามารถเข้าไปภายในไฟได้
นี่เริ่มชัดแล้วเนี่ย
อืม แล้วก็พวก พุกต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับผมมันจะมี เหมือนประเก็นรองอยู่อีกทีหนึ่งถ้ามันเปื่อยมันแตกก็น้ำก็เข้าได้เพราะตรงนี้มันเป็นทางน้ำไหลเลยนะครับ
ครับ ต่อมาก็เป็นการติดฟิล์มสมมติลูกค้าต้องการติดฟิล์มใหม่ ติดฟิล์มเนี่ยจะเป็นเซรามิก
เซรามิกครับ
ครับเป็นไฮคูล ครับส่วนเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
ประมาณ 15,000 บาท
ว่าอยากได้ประมาณ หน้า 40แล้วก็60รอบบาน
ครับ
ส่วนมากนะ
เราจะไม่เห็นแผงข้างนิดนึง
อ่า อ่า
คือแผงข้างเนี่ย บางคันมันเยินใช่ไหม แต่อย่างคันนี้ก็ถือโอเคใช่ไหม
ใช่
แต่บางคันมันเยินโดยเฉพาะแผงข้างด้านหน้าเนี่ย
ยิ่งพวกชิ้นเนี้ย อืม
มันมักจะ สภาพมันหนังมันเสื่อมสภาพหมดแล้ว
ใช่ครับ
ครับ โอเคครับต่อมาก็เป็นในส่วนของโลโก้พวกตัวหนังสือรุ่น หรือว่าโค้ดอย่างเช่น E20 พวกนี้เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย600 บาท ตัวที่เป็นแบบนี้นะแยกเป็นตัวนะมีกี่ตัวก็นับไป ถ้าคอมเพรสเซอร์ก็จะเยอะ E200 คอมเพรสเซอร์จะเยอะมากเพราะมันยาว
ใช่ตัวหนังสือเยอะ
<laughs> ก็นับเอาท่านผู้ชมตัวละ600 บาท แล้วทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของเปลี่ยนกระจังหน้าอ้าวสมมติว่าบางคนมีรสนิยมโดยเฉพาะ212อีกบางคนอยากได้กระจังหน้าเดยวกริบใช่ไหม ว่ากระจังหน้าดาวจุ่มใหญ่อ่ะ
ดาวจมดาวใหญ่
อันนี้ก็ประมาณ 8,500 กระจังหน้านะ
นี่ ถ้าเป็น212จะเป็นแบบโน้นเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดู
อ่า
เนี่ยแล้วก็ดาวลอยเนี่ย
อืม
2,000
อืม
ถ้าต้องการเปลี่ยนใหม่นะบางคันมันหักไง
ครับ
ทีนี้พาไปดู212ก็ได้ดูกระจัง212ก็ได้ ครับ
เอาดาวลอยออกแล้วจะใส่เป็นดาวเรียบตรงนี้ แล้วตรงนี้จะมี ดาว
ครับดาวสปอร์ตเขาเรียก
ดวงใหญ่ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆอันนี้คือเดิมๆจะเป็นสภาพแบบนี้
ครับ ต่อมาก็เปลี่ยนยางใหม่4เส้นสมมติว่าเอาคันนี้ก็ได้
ครับ
เผื่อเขาอยากเปลี่ยนยางใหม่ก็คือส่วนยี่ห้อที่จะแจ้งทีนึงแต่ว่าประมาณ 20,000 บาท4เส้นนะ
ยี่ห้อด้วยครับ
สมมติว่าเราอยากจะให้เราเปลี่ยนยางให้ แล้วก็งานทำสีเปลี่ยนยางก่อนก็ได้งานทำสีเนี่ยชิ้นละ 5,000 บาท
ครับผม
อย่างเช่นกันชนหน้าเอาชี้หน่อยใช่ไหมกันชนหน้า
อืม
5,000 กันชนท้าย 5,000 ฝากระโปรงหน้า 5,000 บางคนหน้าบางคนหลัง
อ่า อันนี้ฝากระโปรง อืม
จุดละ 5,000 พูดง่ายคือเป็นชิ้นนะสมมติว่าคุณคลูดมาเนี่ยมันทั้งชิ้นก็แค่ 5,000 ครับ
ใช่
แต่
ถูกต้องครับ
ถ้าทำสีรอบคันก็มาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นชิ้นๆส่วนใหญ่
ดูหน้างานก่อนได้
ลูกค้าจะไม่ได้รถลูกค้าจะไม่ได้เยินขนาดนั้น
ใช่
ครับมันเป็นชิ้นๆทีนี้ไปดูปุ่ม212มันก็จะมีปุ่ม
เต็มที่ก็3ชิ้น คันนี้ล็อกหรือเปล่า
ให้ดูตัวอย่างไม่เป็นไรฮะ
ไม่ได้ล็อกอ่ะ
คือปุ่มเนี่ยของ212เนี่ยมันจะมีเยอะปุ่มมากกว่า30ปุ่มอ่ะ
อ่า
บางคันนี่เยินหมดเลย
ถูกต้อง
ท่านผู้ชม ปุ่ม memory 1 2 3 ปุ่ม central lock ปุ่มอะไรนี่เห็นไหมนี่เริ่มเอาไปทำแล้วเนี่ยปุ่มละ600พูดง่ายฮะ
ใช่ อันนี้ยังไม่มา
อันนี้เป็นงานเลเซอร์นะ
<laughs> งานเลเซอร์ครับ
ใช่ครับไม่ใช่งานติดติ๊กเกอร์นะเป็นงานเลเซอร์พรีเมียม
ถูกต้อง
คือเอามาใช้แล้วมันขูดก็ไม่หลุดไม่ลอก
ถูก
ดีกว่าโรงงาน ท่านผู้ชมคือสเปคดีกว่าโรงงานแล้วก็นี่ถาดติดปลาหมึกได้ไง ถาด 1,500 น่ะถาดติดแก้วน้ำอ่ะ
ถ้าว่า รุ่น5เกียร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ชอบเสีย
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าปลาหมึก
พูดง่ายครับมันเหมือนปลาหมึกแห้ง
เป็นแผ่นสไลด์แบนๆ
อันนี้ คือ 1,500 ท่านผู้ชม
ครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะส่วนจอ Android หรือว่ากรณีต้องการติดจอก็ประมาณ 40,000 บาทบวกลบ
ใช่
ครับต้องการติดกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็จอ
ก็คือตรงรุ่นเลย
ใช่ครับประมาณ 40,000 บวกลบนะ
เล่น Apple เล่น Android ได้เลยครับผม
โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ โอเคงั้นเราไปสรุปกัน เพราะว่า ถ้ารายการอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็คุยหลังไมค์ แต่ว่า สิ่งที่เราแนะนำไปเนี่ย cover เกิน 85% แล้ว
ถูกต้อง
เพราะส่วนใหญ่จะทำแบบนี้ ส่วนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายสกรูของเหลวเดี๋ยวเราจะทำคลิปในคลิปต่อไป
อ่า
อะไรหลายท่านอยากรู้ว่า น้ำมันเครื่อง เท่าไหร่น้ำมันเกียร์เท่าไหร่เพราะรถแต่ละรุ่นเครื่องยนต์ไม่เหมือนกัน
อืม
บางทีมันอาจจะบอกไปแล้วอาจจะไม่ครอบคลุมเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะมาบอกว่า2
อืม ได้ครับ
1 1 2 2กันเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ในส่วนของของเหลวประมาณนั้น
อืม
สำหรับเวลาตามมาตรฐานเนี่ย ประมาณกี่วันช่างนัด Standard เริ่มต้นกี่วันถึงประมาณกี่วันเอาสั้นสุดกี่วันยาวสุดประมาณกี่วัน
ก็เริ่มต้นประมาณ10วันนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเคสงานที่ว่างานรายละเอียดงานอะไรที่แบบทำค่อนข้างหลายจุดนะครับก็อาจจะประมาณ21วันก็ประมาณ3อาทิตย์ประมาณ2-3อาทิตย์ครับผม3อาทิตย์
มันหลายปัจจัยเนาะ
ใช่
ครับเอาเป็นว่าประมาณ3อาทิตย์
ครับ
กลางๆทีนี้สำหรับคนที่วางแผนก็จะได้วางแผนถูกค่าใช้จ่ายรู้ไปแล้วเวลารู้แล้วคุณต้องจอดรถนะ
ใช่ครับ
คุณต้องจอดรถนะท่านผู้ชม
ต้องโทรนัดนะ
รถต้องจอดอยู่ที่นี่ตลอดจนกว่าจะเสร็จเนาะพูดง่ายๆประมาณ3สัปดาห์หรือถ้าเสร็จเร็วกว่าอย่างนั้นก็จะบอก
ต้องนัดคิวครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นี่ก็คือในส่วนของเวลาค่าใช้จ่ายก็ ถ้าคนไหนมันเยอะก็ขอคุยเป็นเหมาก็ได้ ท่านผู้ชมก็คือสมมุติว่าต้องการให้เหมาใช่ไหมก็เสนอมา
อืม ก็เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้ละกัน
คือที่เราคุยไปเนี่ยมันเป็นแปลงชิ้นไง
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้เหมาเอาก็เราประเมินกันดูให้ช่างนัทบอกว่าช่างนัทผมขอราคาเหมาได้ไหมก็จะได้เสนอราคาเหมาให้
อืม
หรืออาจจะเสนอแยกชิ้นก็แล้วแต่
ครับ
คือให้ลูกค้าสะดวกที่สุด นะครับว่าต้องการแบบไหน
อืม
คุณก็จะได้แบบนั้นนะครับแต่ว่าทุกคันนั้นต้องอยู่ในความเป็นพรีเมียมหมด แล้วหลังจากการที่สปาไปเนี่ยเรามีการการันตียังไงฮะ
ถ้าสมมุติมีถ้าเกิดว่าท่านสปาทางเราออกไปเนี่ยพวกชิ้นงานต่างๆอ่ะมีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเข้ามาให้เราเราก็ดูแลให้ท่าน
ครับ
แล้วก็สมมุติเป็นทางชิ้นส่วนอะไรที่ทำการเปลี่ยนกับเราไป ถ้ามันมีปัญหาอยู่ใน warranty เราก็ดูแล ก็ขับเข้ามาเราก็ดูแลก็เดี๋ยวเราดูแลให้
ครับ ครับ
ครับ
คืออะไรนี่มันขึ้นกับลูกค้าเลือกว่าแท้หรือเทียบใช่ไหม
ใช่
คือมันมีมาตรฐานในการรับประกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าเปลี่ยนเป็นอะไรแท้ก็จะแจ้งให้ทราบใช่ไหมแต่ในงานของงานสปาเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ3เดือนใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
งานที่เกี่ยวกับไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะ
ใช่ใช่
อย่างน้อยสมมุติว่าคุณขับไปแล้วมันเกิดปัญหาแล้วมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในงานที่เรารับผิดชอบเนี่ยคุณก็เอามาให้เราแก้ไขให้ได้
อืม
ในส่วนของ3เดือนหรือ90วันเนาะ
ครับ
โอเคครับส่วนอะไรก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วแหละว่าเลือกอะไรแท้หรือว่าอะไรเทียบซึ่งจะมีการการันตีที่ต่างกันทีนี้ก็ถือว่า ได้รู้แล้วล่ะครับว่าการสปากี่วันก็ประมาณเท่าไหร่แล้วทีนี้ก็จะมาแนะนำว่าสถานที่แล้วก็เบอร์โทรเวลาทำการช่างนัด
อืม อ่ะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 ช่างนัดชัดเจนครับผมสถานที่ทำการอยู่ที่รามอินทรา93 นะครับวันเวลา ที่ทำการนะครับผมวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ9โมงถึง1ทุ่มนะครับผมยินดีให้บริการครับ
ขอบคุณช่างนัดมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจน 0818561515 ช่างนัดชัดเจน อู่เบนซ์ VIP การันตีไม่สุดในย่าน รามอินทรา